คู่ที่บอกว่ามีเพลงคู่ที่ออกมาแต่ละปีไม่เกินจริงคุณผู้ชมสำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะครับอย่างหยิ่นวอร์นะแล้วก็เมื่อวานนี้วันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีเซอร์ไพรส์ประกาศนะครับเตรียมปล่อยซิงเกิลคู่ซิงเกิลใหม่มาให้ฟังกันคุณผู้ชมแค่ชื่อเพลงบอกเลยว่าน่ารักมากกับเพลงที่ชื่อว่ารักทุกตอนครับโดยทางโซเชียลนะครับอาเจนติสนะครับ Official ได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์นะครับหยิ่นวอร์นั่งอยู่ในรถด้วยกันทั้งสองคนคุณผู้ชมนี่เลยกับภาพนี้นะเห็นแล้วคือแบบว่า มีแบบว่าให้เราทายกันนะคุณผู้ชมแล้วก็มีการแบบว่าเขียนแคปชั่นก็ความว่าคลั่งรักแค่ you แล้วก็มีแฮชแท็ก16 11 2025แฮชแท็กรักทุกตอนคุณผู้ชมแค่ภาพออกมาแฟนๆก็คือฮานะโดยมีการกำหนดนะครับปล่อย MV Teaser นะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็ Official นะครับ MV วันที่ 16 นี้ทาง YouTube นะครับ Argentis Record นะซึ่งแฟนคลับก็มีการตื่นเต้นคุณผู้ชมพาเกิดแฮชแท็กรักทุกตอนติดเทรนด์ X อันดับที่ 1 ในไทยกันเลยปังมากนะทุกคนก็รอคอยแค่แฮชแท็กเราก็เชื่อว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากรักทุกตอนแล้วก็มาทายกันว่าจะเป็นแนวไหนเราเชื่อว่าคลั่งรักแน่นอน
อืมอืม
ใช่แค่ภาพที่ปล่อยออกมาก็คือฮานะมีการนั่งอยู่ในรถด้วยกันทั้งสองคนคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมแบบว่าเต็มๆกันได้นะครับที่เราบอกไปวันที่ 14 MV Teaser นะครับแล้วก็วันที่ 16 ก็ชม MV อย่างเป็นทางการนะครับแฟนๆตอนนี้ก็เตรียมล้างหูรอแล้วก็ซื้อหมอนไว้100 ใบรอเลย
เพื่อ
เพื่อจิกฟินไงจิกให้ขาด
<laughs> เพื่อ เพื่อจิกเออ
จิกขาดแน่นอนเพราะว่าต้องฟินอย่างแน่นอนคุณผู้ชม
อืม
อย่างที่บอกไปว่าชื่อเพลงอ่ะยังไงก็คลั่งรักหมอน100 ใบ200 ใบซื้อมาเลยคุณผู้ชมยังไงก็
ห้องเราพอเนาะ
ฟิน เราก็ต้องซื้อเยอะๆจะได้ฟินกันนะงั้นก็ฝากผลงานนะครับของ ทั้งคู่ด้วยนะครับกับหยิ่นวอร์นะครับแล้วก็ซิงเกิลหยิ่นวอร์นะครับกับซิงเกิลใหม่ รักทุกตอนนะครับ ซึ่งซีรีส์ที่ผ่านมาก็จบไปแล้วนะ ซีรีส์เรื่องใหม่ปีหน้า ต้องมี เป็นตำรวจด้วยคุณผู้ชมติดตามกันได้นะเป็นบทบาทที่น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับฝากผลงานของน้องๆมาด้วยรวมไปถึงซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ
ครับผ
Okay.
ม